คนละใบใบละ20 บาท
อูดโฆษณา
ครับ
แล้วก็ด้านโน้นนะฮะด้านโน้นที่ท่านเห็นร
สลาก
ถยนต์
การกุศลหมดอย่างใบละ100หมด
ใบละ100
ยังอยู่ใช่ไหม
ออกรางวัลวันที่ 13หมุนรางวัลเหมือนออกรัฐสลากกินแบ่งรัฐบาลเลย
ครับ ใช่แล้ว
นะหมุนอย่างนั้นเลย
ครับ
นะ
รางวัลที่หนึ่งก็เป็นรถ
ครับ
ปิกอัพ
ปิกอัพราคาหลายแสน
หนึ่งคัน
นะราคาเนี่ย
ใบละ100อยู่ด้านหลัง
ขายด้านหลังนะฮะ
ครับ ท่านจะซื้อบัตรการกุศลฉบับละ100
ใบละ
บาทอยู่ด้านหลังเวทีนะครับ
ขายด้านหลังครับถ้าช้าหมดนะฮะเดี๋ยวท่านมาวันที่5วันที่6หมดแล้ว
เอาจักรยานออกอีกแล้วเดี๋ยวยกขึ้นมาบนเวทีเลย
อ้าวออกอีกแล้วจักรยา
เราอยากจะรู้ว่าใครเป็นได้จักรยาน
น จาก
อ๋อเหรอครับเดี๋ยวรอลงทะเบียนแป๊บนะ
รอลงทะเบียน
เมื่อกี้นี้สุภาพบุรุษจากเพชรบุรี
ของใหญ่ๆนี่ต้องลงทะเบียน
ใช่